สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ไม่ว่าคุณดูพี่เป้อยู่ที่เพจพี่เป้ชาแนลหรือว่า YouTube พี่เป้ชาแนลสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ประจำวันที่ 14 มกราคม 2568 สำหรับใครที่เป็นคอแหนมเนือง คอแหนมเนืองวิ่งเพื่อสุขภาพ กินแบบ กินผักหลายๆแบบนี้นะพี่น้องจ๋าเน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะทุกคนจ๋า และประเด็นสำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ไปตาม ความน่าจะเป็นเท่านั้น ซึ่งแหนมเนืองนะคะหรือว่าตรงๆง่ายๆก็คือฮานอยแต่มันก็มีอะไรเป็นคำที่แบบว่า เลี่ยงบาลี <laughs> เลี่ยงบาลีนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์จ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วกดแชร์จ้าเพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับพี่เป้แน่ใครที่ยังบ่เคยติดตามพี่เป้ในเพจพี่เป้ชาแนลก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพี่เป้ในเพจพี่เป้ชาแนลเด้อจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะเพจ ขึ้นว่าแบบนี้เข้าไปในเฟซหลับพิมพ์ว่าพี่เป้ชาแนลไปติดตามในพี่เป้แน่ กดไลค์ให้พี่เป้แน่จ้ะเมื่อนี้นะคะเน้นย้ำว่ามันแซ่บมาแบบ หลายวันติดทุกๆวันแล้วนะคะก็ เอาจริงๆนะในใจพี่เป้อะถ้ามันหลุดสักหนึ่งวันนะ อีกวันถัดไปน่ะมันอาจได้นะ ตอนนี้นะคือแบบมันติดกันแบบ อู้หลายมือแห้งแล้วนะคะเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว มันก็เริ่มแบบ เบาๆนะวันนี้เน้นย้ำว่าเบาๆ <laughs> เบาๆนะคะ วันนี้แหนมเนืองนะคะเด่น6วิ่ง6รูด6เด่น6วิ่ง6รูด6ถ้า6มา60 61 63 65 67และ68 60 61 63 65 67และ68แต่เพื่อแบบป้องกันนู่นนี่นั่นรูด <laughs> เน้นย้ำนะคะเบาๆนะเบาๆนะมันไม่มีใครมาการันตีเรานะว่า เราจะแบบแซ่บทุกวี่ทุกวันน่ะแต่ในใจลึกๆก็อยากให้มันแซ่บมันนัวซุมือซุมืออะไรเนาะ วันนี้นะทำไมพี่เป้บอกเบาๆ เพราะว่าวันนี้นะมันมีตัวรอง เด่น 6 รอง 1 สิว่ารองก็บ่รองหรอก มันแบบเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นน่ะ มันเท่ากันเลย 90% เลข 6 กับเลข 1 90% สาธุ ขอให้พี่เป้เลือกถูกตัวด้วยเถอะ ขอให้แบบ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ดูพี่เป้อยู่มีโชคเด้อ สาธุ หันเล่นของเลย ขอให้ได้เป็นเจ้าแม่ <laughs> ความหวังการเป็นเจ้าแม่นะยังอยู่นะ ยังบ่ทันได้ล้มเลิกนะ <laughs> ยังบ่ทันได้ล้มเลิกได้พี่น้องจ๋า ไปเลยเด้อ ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์ให้กับพี่เป้หน่อยนะคะ ในเพจพี่เป้ชาแนล ตอนนี้มันเพิ่งมี 500 กว่าคนเอง ยังไม่ผ่านกฎอะไรใดๆ เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ว่าพี่เป้จะลงอะไรก็เบิ่งค่ะพี่เป้เนี่ยเด้อ กั้นใจเนี่ยเด้อ ให้มันผ่านกฎเวลาแล้วก็ผ่านกฎผู้ติดตามนะจ๊ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีเด้อ